ที่ว่านะครับนี่คืออุปกรณ์ในเป้กู้ชีพของเรานะครับที่ติดบ้านสำหรับครอบครัวเนี่ยใน1กล่องเนี่ยที่ว่าท่านสั่งมาประมาณ 9,000 กว่าบาทเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เอาง่ายๆมาเปิดมาเนี่ยปั๊บนะครับ อันนี้นะครับก็คือถุงมือตุ๊กแกนะครับ เพราะว่าอะไรครับมีตุ่มจับนี้แน่นมากครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับเวลาช่วยขนของถือของนะครับการมือเจ็บนะครับใช้การจับโลหะวัตถุเนี่ยตรงนี้ครับจะยึดแน่นจะไม่ให้เลื่อนหลุดมือ ถ้าท่านต้องยกขอนไม้นะครับยกโต๊ะเก้าอี้ข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยถ้าเลื่อนหลุดมือมาทับคนอาจจะอันตรายได้นะครับก็มีทั้งหมด4คู่นะครับทำไมมีเยอะครับเนื่องจากว่าเวลายกของเนี่ยท่านคนเดียวยกไม่ไหวใช่ไหมครับต้องใช้คนช่วยและส่วนมากเนี่ยของบางอย่างต้องยก4ด้านถึงมี4คู่นะครับ ในครอบครัวไม่เป็นไรครับคนนอกก็ใช้ได้นะครับนี่คือทั่วๆไปทีนี้ถ้าเกิดเจอพวกกระจก พวกแก้วนะครับกระจกแตกนะฮะพวกแก้วแตกแหลมๆหรือของที่มีความร้อนเนี่ยนี่คือถุงมือหนังนะครับ อย่างหนาเลยนะครับเหมือนครับก็4คู่มาเพื่อกันความร้อนได้ระดับหนึ่งนะฮะสามารถจับแก้วได้กระจกบาดได้ช่วยคนติดรถได้นะครับประตูหน้าต่างเป็นแก้วจับหรือจับขยับเขยื้อนได้โดยที่ไม่ต้องบาดมือเป็นไม้ก็ได้นะครับกันเสี้ยนตำเหมือนนะครับผมก็มีทั้งหมดอยู่ที่4คู่นะครับ4คู่เนื่องจากว่าให้คน4คนช่วยกันโดยทั่วๆไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นผ้าเช็ดตัวนาโนนะครับ ผืนอาจจะเล็กหน่อยนะครับเนื่องจากว่าต้องการประหยัดพื้นที่ตรงนี้นะครับของคัตเทน่าก็ขายอยู่นะครับอันนี้ผืนละ450 บาท นะครับตามร้านค้าทั่วไปเนี่ยแต่เรามาให้เขาเพียงแค่ว่าประมาณ200 บาทมันเล็กมากนะครับเล็กมากเพราะว่านี่ปั๊บเช็ดซับน้ำทันทีครับหน้าตาผมหัวพอโดนปั๊บน้ำจะออกจากตัวทันทีอยู่ผืนนี้ท่านบิดสะบัดสะบัดสะบัดแป๊บแป๊บเดียวแห้งนะครับแห้ง อันนี้ก็มี4ผืนนะครับมี4ผืนใช้ประมาณ4คนนะครับนี่ก็4ผืนนะครับลงมาด้านทางด้านนี้ ก็มีหน้ากากนะครับหน้ากากทำอะไรครับปิดจมูกครับตอนเดินทางกันฝุ่นกันฟันตรงนี้นะครับมีวาล์วเป็นคาร์บอนนะครับตรงนี้ท่านสามารถซักได้นะครับปิดจมูกปั๊บทีนี้ก็มี4ชิ้นนะครับ4ชิ้นเหมือนกันระดับ4คน แว่นตาครับแว่นตาทำอะไรครับแว่นตานี้ใช้เพื่อกันฝุ่นนะครับกันฝุ่นกันอะไรบางอย่างกระเด็นเข้าตาเนี่ยอันนี้ถูกนะครับแต่นะฮะ สวมทับแว่นตาได้นะครับ ปิดดำๆขึ้นด้านบนนะครับปิดจมูก2ตัวนี้นะครับสามารถเดินทางท่านสามารถเดินทางฝ่านะครับฝุ่นละอองจะเป็นตึกถล่มตึกพังจะเป็นไหวจะเป็นไฟไหม้หรือต้องเดินผ่าน กลุ่มนะครับกลุ่มเปลวเถ้าถ่านของภูเขาไฟที่อาจระเบิดได้จากอินโดนีเซียและปลิวถึงประเทศไทยซึ่งในอดีตการนะครับเคยมีมาก่อนแล้วนะครับตรงนี้ ก็ยังมีนะครับม้วนเทปนะครับเทปพันสายไฟครับนะฮะโอกาสที่ รถเสียกลางทางนะครับหรือท่านต้องการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างต้องการซ่อมเนี่ยเพื่อตัดต่อเชื่อมสายไฟเนี่ยใช้ได้ครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถมาพัดมัดพันอะไรก็ได้แล้วแต่ เช่นนะครับเช่นมัดกระป๋องน้ำขวดน้ำเปล่าๆเข้าหากันทำเป็นแพเกาะลอยน้ำก็ทำได้นะครับมีประมาณ10ม้วนนะครับเพราะว่าจำเป็นจริงๆปั๊บเนี่ยต้องการใช้ของเยอะครับ นี่มีไฟฉายสปอตไลท์นะครับตัวนี้นะครับมีแบตเตอรี่นะครับสามารถชาร์จ ไฟบ้านได้ นะครับ ชาร์จได้ นะครับเสียบต่อที่ไฟบ้าน ถ้าเกิดไม่ชาร์จไฟบ้านนะครับทำอะไรได้มั่งครับก็ยังจะสามารถ นะครับใช้ แบตเตอรี่ตัวทั่วๆไปนะครับของเขาเองนะครับ 3A นะครับ 3A ที่3ก้อนตรงนี้นะครับประมาณ200 เมตรนะครับสามระบบนะครับ1 2และกระพริบได้ตรงนี้ครับเมื่อส่งสัญญาณนะครับให้ฮอปิดหมุนหรือทางไกลถ้าไฟสว่างนิ่งๆส่วนมากแล้วเนี่ย คนไม่ทราบครับนะฮะส่งสัญญาณได้ อันนี้สามารถกันฝนได้กันน้ำได้นะครับถ้าตกน้ำนะครับอย่าไปกดปิดนะครับ เหมือนเดิมนะครับเอาขึ้นมานะครับผึ่งให้แห้งนะครับแต่เปิดในน้ำไม่ได้นะครับดำน้ำไม่ได้ดำน้ำพังนะครับใช้กันฝนได้นะครับตัวนี้นะครับเขาขายอยู่ ถ้าดูตามห้างท่านรู้นะครับว่า1,000 กว่าบาท นะครับของเรานี่แค่475 บาทนะครับไม่ขายแพง อันนี้ นะครับแท่งมหาอุดนะอันนี้ต้นตำรับนะครับของอเมริกามานะครับสองสีนะครับเหมือนดินน้ำมันครับนิ่มๆบีมาผสมกันเท่าที่ต้องการมากหรือน้อยใช้อุดเหล็กอุดไม้อุดปูนอันนี้นะครับหน่วยเนวี่ซีลใช้สามารถอุดเรือรบได้ นะครับอุดเสร็จแล้วสว่านเจาะก็ไม่เข้าไม่เชื่อถามช่างดูได้นะครับมีไปให้2ก้อนนะครับเผื่อมีปัญหารถท่านรั่วกลางทางหม้อน้ำแตกหรือเครื่องยนต์กระแทกกิ่งไม้ทะลุแล้วแต่ปั๊บอุดใช้งานชั่วคราวท่านสามารถหลบภัยไปได้ นะครับ นี่ก็มาดู ต่อไปคือชุดมันการตัดเล็บครับเอ๊ะทำไมต้องตัดเล็บหรือไม่ใช่ครับประเด็นคือว่าถ้าท่านบาดเจ็บถูกเศษแก้วบาดนะฮะถูกขอนไม้ตำเนี่ยอันนี้คือชุดผ่าตัดเล็กนะครับท่านสามารถเอาพวกนี้ครับมาใช้นะครับ แอลกอฮอล์ราดน้ำยาฆ่าเชื้อโรคได้ใช้แคะเศษไม้เศษแก้วกระเด็นมาออกมานะครับก่อนปิดปากแผลนะครับอันนี้จริงๆแล้วนะครับเรามาใช้ในเครื่องมือผ่าตัดหรือว่าชุดทำแผลเป็นหลักนะครับไม่เน้นความสวยงามแต่ถ้าปกติแล้วก็ท่านก็คือตัดเล็บนะปกตินะฮะเล็บงอกยาวมาก็ตัดได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่หลักๆแล้วนะครับใช้ตรงนี้ ก็มีนะครับอันนี้คือแท่งแสงสว่างใช้ยามฉุกเฉินเท่านั้นเองนะครับวิธีใช้ไม่มีอะไรมากครับจะมี4แท่งนะครับประมาณ8ชั่วโมงไม่จำเป็นอย่าใช้นะครับท่านฉีกมาปั๊บ ท่านจะเจอ ภายในนี้ตรงนี้นะครับยังไม่มีสีอะไรสักอย่างนะครับเขย่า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 ก็ยังไม่มีสีนะครับใช้วิธีการหักดังเป๊ะ 3 สมกันอันนี้ประมาณ 8 ชั่วโมงเต็มนะครับ 8 ชั่วโมงเต็ม หลายๆท่านไปใช้ในวงคอนเสิร์ตนะครับ อันนี้ทิ้งลงน้ำก็ได้ น้ำไม่เข้านะครับ กู้ภัยใต้น้ำแสงสว่างเดินเข้าถ้ำนะฮะเดินกลางคืนนะครับ หรือหย่อนเชือกลงน้ำไปสำรวจค้นหาใต้น้ำนะครับ ของตกหรือช่วยคนเนี่ยสำคัญมากนี่นานนะ8 ชั่วโมงนะครับ ราคา 110 บาทปลดไว้1อันนะครับ มีดนะครับ ผมเรียกว่ามีดแม็กไกเวอร์นะครับ เล็กๆเนี่ยติดตัวใจผมใหญ่ท่านติดตัวเลยครับนะฮะติดตัวสมมติปั๊บเนี่ยสามารถใช้ช่วยคุยแคะแกะเกา มี4เล่มนะครับ คุยแคะแกะเกานะครับ มีมีดตัดสารพัดนึกใช่ไหมครับ มีที่เปิดขวดด้วยนะครับ มีไขควงกุญแจมีนะฮะมีที่เปิดไวน์นะครับ มีไขควงใช้ซ่อม ถ้าเกิดท่านติดอยู่ในลิฟต์ ติดอยู่ตามสำนักงานปั๊บเนี่ยท่านออกไม่ได้ ประตูขังประตูล็อกเนี่ยเอาเนี่ยครับมาช่วยใช้ครับผมเรียกว่ามีดแม็กไกเวอร์นะครับ ก็มี4อัน อยากให้ติดตัวตลอดเวลานะครับคู่กับไฟฉายนะครับ นี่คือผ้าห่มฉุกเฉินครับ ไม่จำเป็นอย่าไปใช้ครับ ปกติใช้ได้1ครั้งทิ้งไป แต่เราประหยัดนะครับ1ผืนนะครับ ใช้ได้ประมาณ3ครั้ง จะเป็นจะตายค่อยใช้นะฮะเช่น อากาศหนาวฉับพลันท่านตกน้ำอุณหภูมิ 5 องศา 2 องศาเนี่ย มีการน้ำท่วมปอด hypothermia นะครับ เอานี่มาคุมร่างกายครับ จะหายนะครับ จะหายก่อนคุมร่างกายถอดเสื้อผ้าได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็มีให้4ผืนนะครับฉุกเฉินไปใช้ ที่ มัดของนี่มัดแน่นมากครับนะฮะ ยึดเสาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ยึดเชือกเรือหรือสุดท้ายนะครับ ถ้าเจอคนร้ายไม่ดีปั๊บเนี่ยท่านมาต่อกันมัดมือไขว้หลังนะครับ มัดมือมัดขาเสร็จครับ ตัดไม่ออกครับเหนียวแน่นมากนะฮะอันนี้เชือกนะครับที่แรงตึงอย่างต่ำที่100กิโลกรัมท่านสามารถดึงของ100กิโลกรัมโดยที่ไม่ขาดนะครับ เชือก20เมตร ถามว่าเชือกสำคัญยังไงไหมครับ ตกน้ำก็ใช้ช่วยคนได้ ใช้ลากสิ่งของได้ ใช้ขนของขึ้นบนลงล่างได้จากอาคารนะครับ อย่างน้อย100กิโลกรัมนะครับ แน่นอนเลย มาถึง นี่ครับ ตัวไฟฉายฉุกเฉินนะครับ รถส่วนมากทุกวันนี้ใช่ไหมครับ รถอัตโนมัติเนี่ยไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้ามีหมดเลยทุกอย่างนะครับ นี่มันยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่2ก้อนมีแม่แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ2ก้อนอ่ะเดี๋ยวนะครับกล้องตั้งไว้แบตเตอรี่2ก้อน ทดสอบจากของจริงว่าของทุกอย่างมีคุณภาพใช้งานได้หมดนะครับ จำเป็นต้องใช้งานแต่ท่านไม่ทราบใช้ยังไงใช้ดูเนี่ยไฟฉาย นะครับ ไฟฉายส่องแสงสว่างแม่เหล็กครับเป็นเฉพาะรถซ่อมเครื่องได้นะครับ หรือ ไฟสัญญาณฉุกเฉินนะครับ ต่อไปตรงนี้ครับใช้ตัด safety belt ให้ขาดนะครับเผื่อมันล็อกกดไม่ออกไฟฟ้า อันนี้ปุ่มมานะครับเพื่อทุบกระจก รถตกน้ำนะครับ หรือเกิดความชื้นเนี่ยกระจกเปิดไม่ออก เช่นถ้ารถเปิดไม่ออกแล้วเนี่ยจะต้องรีบหนีด่วน ทุบกระจกครับแหลมมากนะครับ กระจกแตกได้นะครับ เอาตัวรอดออกจากที่หมายปลายทางได้ ไฟฉายมือบีบครับปกตินะฮะจำได้นะครับแบบเด็กเล่นนะฮะให้เด็กใช้แก้เครียดให้คนชราใช้ก็แก้เครียดออกกำลังกายบีบไปในตัวเก็บไว้นะครับ ไฟสำคัญมากครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีปัญหามาถ้าไฟฟ้าดับเนี่ย คนจะกลัวความมืดนะครับกลัวความมืด ที่อุดหูนะครับเสียงดังมากเสียงระเบิดก็ดีภูเขาไฟก็ดีหรือเสียงจากฟากฟ้าแล้วแต่ครับอุดหูนะครับมี4อันนะครับ นกหวีดติดตัว ขอความช่วยเหลือนะครับแผ่นดินไหวก็แล้วแต่ใช้ได้หมดเลย นะ4ตัว ทีนี้ มาถึงอันนี้นะครับอุปกรณ์แปลงไฟฟ้านะครับแปลงไฟนะครับจากแบตเตอรี่ให้เป็นไฟฟ้าบ้าน ถามว่าคนไม่มีรถเนี่ย สมควรมีไหม ผมถามว่าถ้าไปกลางทางนะครับโอกาสรถเสียคนอื่นนะครับรถพังเยอะแยะถ้าต้องอยู่กลางคืน ท่านก็สามารถถอดแบตเตอรี่เข้ามาใช้ได้นะครับเอามาเปลี่ยนเป็นไฟบ้านปั๊บมาชาร์จอะไรครับชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ยังดีวิทยุก็ได้หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้เพื่อสื่อสารท่านไม่รู้ว่าอินเทอร์เน็ตใช้งานได้หรือเปล่านะฮะระบบสื่อสารกันได้หรือเปล่าตัวสมาร์ทโฟนนะครับมีโปรแกรมวัดรังสีวัดอุณหภูมิวัดความสูงเนี่ยถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดใช้งานไม่ได้ทำไมครับไม่มีความหมายถึงแม้ว่าโทรศัพท์นะครับติดต่อไม่ได้ แต่โปรแกรมต่างๆใช้งานได้อยู่ท่านชาร์จนะครับจากรถคันไหนก็ได้ครับเสียบมาให้อันนี้ใช้งานได้เอาโปรแกรมวัดความสูงวัดอุณหภูมิวัดรังสีมาใส่นะครับเพื่อความอยู่รอดของตัวท่านเอง แล้วก็มาที่ไฟฉายคาดหัวครับ ส่วนมากเวลาพิบัติภัยมานะครับท่านถือไฟฉายไม่ได้ครับใช้มือสองมือนะครับจูงลูกจูงหลานจูงแม่จูงเมียพี่น้องก็แล้วแต่ถือใช้ถือของนั้นไฟฉายคาดหัวดีที่สุดครับอันนี้นะครับถามว่ามันถูกดูกระจอกไหมอาจจะดูกระจอกนะครับแต่เนื่องจากว่าระบบนี้นะครับที่ใช้มาเนี่ยปรากฏว่านะครับเราใช้ได้นะครับตรงนี้เวลาตกน้ำนะครับสามารถขึ้นมาแล้วเนี่ยมันใช้งานต่อได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ นะครับ ถ้าตกน้ำนะครับเอาขึ้นมาแล้ววางเนี่ยใช้งานต่อได้ไม่เป็นไร นะฮะ แบตเตอรี่ มีปัญหานะครับดู QC เช็คนะครับแล้วก็มีทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับ4ตัวนะครับ4ตัว ไฟแช็ก นะครับไฟแช็กไว้ช่วยก่อกองไฟฉุกเฉินในดีที่ไฟแช็กหมด แท่งจุดไฟครับ ฉีกออกมานะครับเหล็กแบนๆมีฟันเลื่อยขูดนะครับจุดประกายไฟได้ อุปกรณ์นะครับไขควงสารพัดนึกนะครับใช้ซ่อมสิ่งต่างๆได้หมดเลย นะฮะ อีกหนึ่งชิ้นนะครับติดตัวไว้นะครับมาอาจจะหนักติดรถ นะไขควง ในการกู้ภัยท่านเองนะครับออกจากสำนักงานออกจากบ้านนะครับมีอุปกรณ์มีเลื่อยมีมีดนะครับมีหลายอย่างตรงนี้นะครับ เอานะครับฝึกการใช้งานด้วยนะครับดูตัวอย่างนะครับอย่าเก็บไว้เฉยๆนะครับ ต้องฝึกด้วย นะครับ วิทยุ มีทำไมครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ เนื่องจากว่าวิทยุนี่นะครับ เราใช้ในการฟังนะฟังข่าวสารนะครับ จากทุกสถานที่นะครับ โดยเฉพาะ คลื่นสั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากมี AM FM นะครับ ยังมีตัวคลื่นสั้น นะครับ ยังมีสถานีคลื่นสั้น SW ซึ่งเราสามารถตรวจสอบใช้ได้นะครับ ผมใช้ไม่ค่อยเป็น
วันนี้หายนะได้กลับมาอีกครั้ง ทั้งแผ่นดินปกคลุมไปด้วยสารพัดยาเสพติด
นะครับนะฮะ ข้อดีคือว่ามีคลื่นสั้น shortwave นะครับ ท่านสามารถฟังจากอเมริกาก็ได้นะครับ เพราะจุดนั้นที่พิบัติภัยเกิดแล้วเนี่ย อันนี้ครับสำคัญครับ ข่าวสารเนี่ยต้องรับฟังว่าตอนนี้พายุมาตรงไหน พายุจะเกิดไหม แต่ข้อเสียคือว่าอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีให้เลือกนะครับ ด้านบนนี้เลือกความถี่ได้นะครับ ช่องไหนนะครับ เลือกข้างด้านบน ขวดน้ำครับ ขวดกรองน้ำ ขวดกรองน้ำที่ทหารใช้นะครับ ของเกาหลีนะครับ แล้วก็อเมริกันก็สั่งไปใช้ในอิรักนะครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยากครับ พอแกะมานะครับ ขวดน้ำนี้ถ้าเกิดน้ำสกปรกโดยทั่วไปน้ำไหลนะครับ ตามแม่น้ำลำคลองนะครับ ท่านก็ฉีกมานะครับ ฉีกมาแล้วเนี่ย เปิดจุกมาเนี่ย เอาน้ำใส่นะครับ กรอกน้ำใส่ปั๊บ ปิดฝา นะครับ ปิดฝาเปิดมานะครับ บีบน้ำนี้ใส่แก้วใส่ขวดแบ่งกันกินได้เลยครับ อันนี้กรองได้นะครับ สามารถกรองสารเคมีได้บ้างเบื้องต้นนะครับ แต่ไม่ใช่ไปใกล้โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ถ้าดูน้ำสีเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่แน่ใจใช้อันนี้ครับ รับรองได้ช่วยได้มากมายมหาศาล ผ้าใบนะครับ กันฝนกันลมนะฮะติดอยู่ระหว่างทาง ครอบครัวถ้ามี1คน2คน3คน5คนแล้วแต่ครับ คนป่วยใช้ได้หมดนะครับผ้าใบนะครับ แล้วก็มีเสื้อฝนสะท้อนแสงสีเหลืองนะครับ ตัวใหญ่4ตัวนะฮะ เวลาฝนตกมานะครับ ทำไมต้องมีเสื้อฝนหนาๆ เพราะว่าโอกาสที่ฝนเป็นกรดนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกัน แล้วก็มีดครับ ใช้เหมือนมีดเดินป่านะครับ ใช้ล่าเนื้อก็ได้ ป้องกันตัวก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็ยังมีนะครับ ฟันเลื่อยนะครับ สามารถเลื่อยไม้ได้เหมือนกัน ด้านหลังนี้นะครับ ทุบกระจกได้เลยนะครับนะข้อดีคือว่าทุบกระจกได้นะครับ ท่านติดอยู่ในอาคารสำนักงานนะครับ ท่านก็ใช้มีดครับช่วยได้ แล้วก็มาถึง ทั้งหมดนี้นะครับ อุปกรณ์ 10 in 1 นะครับ ท่านต้องหัดใช้นะครับ เปิดมาปั๊บเนี่ยนะครับ ตัวนี้สำคัญมากครับ ติดตัวได้จะดีมากเลยนะครับ วัดอุณหภูมินะครับ วัดความชื้นในอากาศนะครับ ความชื้นในอากาศสามารถบอกว่าฝนตกไม่ตก สะท้อนแสงนะครับ สัญญาณของดวงอาทิตย์ เข็มทิศนะครับ วัดระดับตรงไม่ตรง แว่นขยายนะครับ มาตราส่วนการวัดเข็มทิศในการคำนวณการเดินทาง นอกจากนี้นะครับ สลักด้านข้างๆสีทองนะครับ เอามาแกะตรงนี้นะครับ มีนกหวีดนะครับ ความถี่ต่ำไปไกลมากนะครับต้องคิดนกหวีดทะเลครับ เสียงจะแหวกอากาศไปได้ไกลมหาศาล แล้วก็ยังมีนะครับที่จุดไฟนะครับ เป็นแท่งเหล็กนะครับ เหมือนสักครู่นี้จะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ต่อกันมาเนี่ย เอานี่ครับมาขูดให้เกิดประกายไฟนะครับ ขออนุญาตไม่ขูดเพราะเดี๋ยวกลายเป็นของเก่า ท่านจะว่าผมเอาของเก่าไปขายท่านนะครับ นี่คืออุปกรณ์ 10 in 1 นะครับ ติดตัวไว้นะครับ ติดตัวไว้ดีที่สุดครับ เป้นะครับ ขนาด 40 ลิตรนะครับ สามารถใส่นะครับ ใส่เนี่ยกันน้ำได้ที่ผ่านมานะครับ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ย ทุกคนก็บอกว่าสุดท้ายปั๊บเนี่ยนะครับ ก็มาใช้เป้ของ Ocean Pack นะครับ ดีที่สุดนะครับ เราสกรีนตาเครือข่ายไว้ด้วยนะครับ มีปัญหาความช่วยเหลือปั๊บเนี่ย ถือว่าท่านเป็นสมาชิกเครือข่ายไปในตัวนะครับ นี่ 40 ลิตรครับ แต่เวลาใส่ของนะครับ พยายามใส่ของมาสัก 30 ลิตรนะครับ อย่าให้ของหนักเกิน 30 กิโลนะครับกำลังดีในการเดินทางใหญ่นะครับ วางได้เกือบหมดเลยเห็นไหมครับ และนี่จะมีห่อยานะครับ ห่อยา ในห่อยานี้นะครับ จะมีผ้าอนามัยกับถุงยางอนามัยติดกันด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเกิดแผลปั๊บนะครับ ผ้ายาถุงยาผ้าถุงอนามัยโทษครับโมเดสนะครับ สามารถล้างแผลก่อนด้วยน้ำเปล่า และเอาผ้าอนามัยแปะแผลปราศจากเชื้อโรคนะครับ ดีที่สุดซึมซับเลือดด้วยนะครับ ก็มีน้ำยา อันควาแท็บนะครับ อันควาแท็บใช้ฆ่าเชื้อโรคในน้ำนะครับ ใช้กับถุงยางนะครับ มีพลาสเตอร์ต่างๆ แปะแผล มี น้ำยานะครับไฮโดรเจนนะครับ ไว้ล้างแผลนะครับ ไว้ฆ่าเชื้อโรคในการที่มีแผลเนี่ย นอกจากนี้นะครับก็ยังมี แอลกอฮอล์ที่ว่านะครับ มาใช้ ล้างเครื่องมือทางการแพทย์นะครับ ยาเบตาดิน ยาแก้เชื้อรานะครับ ผ้าก๊อซและสำคัญคือถุงมือนะครับ ถุงมือให้ท่านปราศจากเชื้อโรคเวลาท่านใช้นะครับ ยาแก้คันนะครับ ผ้าก๊อซนะครับ ไว้รัดนะครับ เวลาปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อันนี้คืออุปกรณ์พื้นฐานนะครับ อุปกรณ์พื้นฐานที่มีอยู่ในนี้ในกองนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ขออนุญาตลกหน่อยนะครับ ผมก็แนะนำว่า ไฟสปอตไลท์ที่สำคัญนะครับ ใช้ติดรถใช่ไหมครับ เวลารถเกิดไปหยุดกลางทางเนี่ย ไฟหน้าท่านไม่สามารถส่องด้านข้างได้ มีภัยหรือเปล่า ฝนมาไหม จะมีโจรไหม หรือด้านหลังมีอะไรมาเนี่ย สปอตไลท์ครับ ต่อที่เสียบบุหรี่นะครับ หน้ามีติดไว้นะครับ ติดรถยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สนามนะครับ ก็จะมี เตานะครับ เตาแก๊สสนามนะครับ เตาแก๊สสนามนะครับ เตาที่สำคัญมากนะครับ ประมาณ นะครับ การลมได้นะครับการลมได้มีขาตั้งเรียบร้อยนะครับซื้อแก๊สนะครับตามแมคโครนะฮะฝากระป๋อง100ใช้งานได้ทันทีนะครับเตาแก๊สหนาตรงนี้ อุปกรณ์หม้อนะครับใช้ทำครัวมีหม้อมีกระทะ9ชิ้นนะครับติดไว้นะครับติดบ้านไว้หรือติดที่ปลายทางไว้หรือติดรถยนต์ไว้ในการเดินทาง แล้วก็มีตะเกียงนะครับตะเกียงไฟตะเกียงแบตเตอรี่เนี่ยปรับไฟได้เดี๋ยวครอบครัวผมเน้นแสงสว่างเป็นหลักเพราะคนส่วนมากกลัวความมืดครับ เนี่ยเปิดปรับแสงสว่างได้ตามใจเรานะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับแล้วแต่เราต้องการใช้นะครับใช้ส่องสว่างคนจะกลัวความมืดมากเลยนะฮะแล้วก็มีพวกถุงนอนนะครับถุงนอนนี้นะครับเราจะมีว่าประมาณที่9องศานะครับหรือ0องศาถูกความเสี่ยงประเด็นคือว่าถ้าท่านซื้อถุงนอนขนาด-5หรือ0องศาเนี่ยราคาแพงมหาศาล ตรงนี้1,000 กว่าบาทราคาของเราถ้าท่านใส่เสื้อหนาวเพิ่มเติมไปนะครับใส่เสื้อหนาวก่อนนอนถุงนอนเนี่ย0องศาก็สบายมากครับช่วยป้องกันได้ทันทีเลย แล้วก็มีหน้ากากนะครับหน้ากากนี้สำหรับท่านที่อยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมนะครับเช่นมาบตาพุธเช่นอยุธยานะครับโอกาสที่ไฟไหม้สารเคมีไหลมาถึงท่านมีโอกาสสูงงั้นหน้ากากที่มีไส้กรองพิเศษกันสารเคมีนะฮะน่าซื้อเก็บไว้สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้โรงงานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มีเสื้อ ชูชีพ นะครับแบบพองลมอัตโนมัติ นะครับ นี่มีของเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีนะครับเอานี้มาสวมคอนะครับสวมคอก็จบแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมนะก็คือแนะนำคร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับมีติดบ้านนะครับติดรถหรือติดที่ท่านคิดว่า จะเป็นที่หลบภัยท่าน นะครับ เมื่อท่านอพยพไปหลบภัยไปหนีไปท่านจะมีของเหล่านี้เตรียมพร้อมไว้ที่ปลายทางอยู่แล้วนะครับหรืออย่างน้อยติดรถไประหว่างการเดินทางก็ยังดี ขอบคุณครับ